ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thailand Auto ที่นี่เราจะพาคุณไปพบกับการรีวิวเชิงลึกของรถยนต์รุ่นใหม่ มอเตอร์ไซค์เครื่องบิน และเทคโนโลยีการคมนาคมแห่งอนาคตจากทั่วทุกมุมโลก วันนี้เราจะมาพูดถึงเฮลิคอปเตอร์ที่เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกในด้านความอเนกประสงค์ ความทนทานและวิศวกรรมสมัยใหม่นั่นก็คือ 2025 Eurocopter EC725 หรือที่รู้จักกันในชื่อ H225M เครื่องบินแบบนี้ไม่ใช่เพียงเฮลิคอปเตอร์ธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ของวิวัฒนาการแห่งการบินทางทหารและการกู้ภัย ที่ถูกออกแบบมาเพื่อปฏิบัติภารกิจที่ยากที่สุดทั้งทางบกและทางทะเล 2025 Eurocopter EC725 H225M สืบเชื้อสายมาจากตระกูล Airbus Helicopter โดยเป็นเฮลิคอปเตอร์ขนส่งทางยุทธวิธีระยะไกลที่ล้ำสมัย มาพร้อมเครื่องยนต์คู่ที่สร้างขึ้นเพื่อรับมือกับสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายที่สุด ภารกิจหลักที่สามารถทำได้คือการขนส่งทหาร การค้นหาและกู้ภัยเชิงรบการอพยพผู้บาดเจ็บการสนับสนุนด้านโลจิสติกส์และการลำเลียงหน่วยปฏิบัติการพิเศษ จุดแข็งที่สุดคือความสามารถในการบินต่อเนื่องได้ยาวนาน พร้อมบรรทุกสัมภาระหนักและยังคงรักษาความมั่นคงและการควบคุมแม้อยู่ในสภาพอากาศที่ท้าทาย ในด้านกำลังขับ EC 725 H225M ใช้เครื่องยนต์ Turbomeca Makila 2A1 จำนวน 2 เครื่องที่ให้กำลังสูงและมีความน่าเชื่อถือยอดเยี่ยม สามารถบรรทุกทหารพร้อมอุปกรณ์ได้มากถึง 28 นาย หรือบรรทุกสัมภาระภายนอกได้มากกว่า 5,000 กิโลกรัมน้ำหนักวิ่งขึ้นสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 11,000 กิโลกรัมทำให้เป็นหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์ที่ทรงพลังที่สุดในระดับเดียวกันสำหรับการปฏิบัติการที่ต้องการความเร็วและความคล่องตัว H225M สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ราว 175 นอตหรือกว่า 320 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และยังมีพิสัยการบินมากกว่า 850 กิโลเมตร จึงไม่แปลกที่เฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้จะเป็นกำลังหลักของกองทัพอากาศหลายประเทศ ในแง่การออกแบบ EC 725 H225M มาพร้อมโรเตอร์หลัก 5 ใบพัดที่ช่วยลดแรงสั่นสะเทือนและเพิ่มความมั่นคง ไม่เพียงแต่สร้างความสบายให้กับนักบินและผู้โดยสาร แต่ยังยืดอายุการใช้งานของโครงสร้างเครื่องด้วย ตัวลำตัวถูกออกแบบให้มีความปลอดภัยสูง มีที่นั่งทนแรงกระแทกถังเชื้อเพลิงกันรั่วซึมและความสามารถในการทนต่อการโจมตี ซึ่งเหมาะสมอย่างยิ่งกับภารกิจทางทหาร นอกจากนี้ยังสามารถเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศได้ ทำให้เพิ่มพิสัยการบินสำหรับภารกิจพิเศษระยะไกลได้อีก ภายในห้องโดยสารกว้างขวางและสามารถปรับเปลี่ยนตามภารกิจได้ ไม่ว่าจะเป็นการลำเลียงทหารการอพยพผู้บาดเจ็บพร้อมอุปกรณ์ทางการแพทย์ขั้นสูง หรือการขนส่งสัมภาระหนักจุดเด่นคือมีประตูท้ายแบบลาดลงที่ช่วยให้การลำเลียงยุทโธปกรณ์หรือยานพาหนะเป็นไปอย่างรวดเร็วและสะดวกสบาย ห้องนักบินติดตั้งระบบอิเล็กทรอนิกส์การบินที่ทันสมัย ทั้งหน้าจอดิจิทัลแบบ Glass Cockpit การรองรับกล้องมองกลางคืน และระบบออโต้ไพลอตขั้นสูงช่วยให้นักบินสามารถควบคุมเครื่องได้อย่างแม่นยำและปลอดภัยสูงสุด EC 725 H225M ถูกนำไปใช้งานโดยหลายประเทศเช่น ฝรั่งเศส บราซิล มาเลเซีย ไทย อินโดนีเซีย และอีกหลายชาติซึ่งแสดงถึงความน่าเชื่อถือในระดับสากล และยังมีผลงานจริงในการปฏิบัติการ ไม่ว่าจะเป็นการค้นหาและกู้ภัยเชิงรบในเขตความขัดแย้ง หรือการบรรเทาภัยพิบัติหลังเหตุการณ์ทางธรรมชาติ ความสามารถในการบินทั้งในทะเลทรายที่ร้อนจัดและภูเขาที่หนาวจัดทำให้เฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้พิสูจน์แล้วว่าสามารถรับมือกับทุกสถานการณ์ สรุปแล้ว 2025 Eurocopter EC725 H225M ยังคงเป็นมาตรฐานของเฮลิคอปเตอร์ขนส่งและภารกิจหลายบทบาทที่ให้สมดุลระหว่างพลัง พิสัยการบินความปลอดภัยและความยืดหยุ่นในการปฏิบัติการสำหรับกองทัพและหน่วยกู้ภัยทั่วโลก มันยังคงเป็นตัวเลือกที่ไว้ใจได้ด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยและประสบการณ์การใช้งานจริง นี่คือการรีวิวเชิงลึกของ 2025 Eurocopter EC725 H225M จาก Thailand Auto หากคุณชื่นชอบวิดีโอนี้และอยากติดตามการรีวิวรถยนต์ เครื่องบินและยานพาหนะอนาคตแบบละเอียดฝากกดถูกใจกดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง Thailand Auto เพื่อไม่พลาดอัปเดตใหม่ๆเกี่ยวกับโลกแห่งการคมนาคม